เต้ยนะผมมาจากช่อง Kanom นะผมพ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 ม
สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับผมพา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 มคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกมโยกัง PC กันนะครับก็จะพามาอัปเดตตี้ทวนนะครับผมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงแล้วนะครับผม <laughs> เป็นปาร์ตี้ทวนยาจกที่ผม ปั้นมาค่อนข้างเนิ่นนานนะครับผมอ่ะตอนนี้นะครับผมเฉลี่ยก็จะอยู่ที่เลเวล 115-16 นะครับเพิ่ง จบกิจกรรมสงกรานต์ไปนะครับที่สะสมขวดน้ำแลกมลทินนะครับ ตอนนี้เฉลี่ยก็บางตัวก็มี1เม็ดนะบางตัวก็มี2เม็ดนะพร้อมจะไปฟาร์มแล้วนะครับผม วันนี้ก็เลยจะพามาแวะเปิดปานนิดนึงนะครับ ปานที่ผมเปิดอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นโสมหิมะพันปีนะครับซึ่ง จะช่วยในการประหยัดโสมในการฟาร์มมากขึ้นนะครับสมมติว่าเราฟื้นฟูได้100นะครับปริมาณการฟื้นฟูเพิ่มอีกขึ้นอีก 80% เท่ากับว่าเราอาจจะได้ประมาณ180นะในการปั๊มโสม100อะไรอย่างนี้นะก็จะช่วยให้เราประหยัดโสมนะไม่แน่ใจว่าผมมันแปลอย่างนี้หรือเปล่านะผมเพราะว่ามันบอกว่าถ้าหากใช้โสมนะผมจะช่วยเพิ่มปริมาณนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมา มันก็เขียนอยู่ว่าเพิ่มขึ้นมา 80% นะถ้าปั๊ม100ก็เพิ่มขึ้นมา80หน่วยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับผม แล้วก็ปานอันนี้นะผมเป็นปานเซียน1นะครับ ทำไมผมถึงเปิดเซียน1ใช่ไหมทำไมผมถึงไม่เปิดของไอ้นี่ปะของคลาส4หรือคลาส5นี่แหละไอ้ปานตรงนี้นะผม เพราะว่าไอ้ปานตรงนี้นะผมมันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% ของความเสียหายครั้งล่าสุดนะครับก็คือระเบิดพลัง1ครั้ง จากความโกรธนะครับ ก็เหมือนมันเป็นปานระเบิดพลังอะไรสักอย่างนี้แหละแล้วก็ที่ผมยังไม่เปิดใช่ไหมเพราะว่ามันเขียนวงเล็บไว้ว่าต้องอัพไอ้ skill เซียนให้ถึงระดับ5ใช่ไหมไอ้วงเล็บนะครับผมก็คือผมไม่ได้เปิด skill เซียนนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่ได้เปิดไปทำ quest ปานนี้นะรู้สึกว่าจะต้องไปทำ quest เอาหรือเปล่าปานนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ quest 80หรือเปล่าหรือ90นะครับเดี๋ยวดูก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ80 80 80ไม่มีน่าจะ90นะครับ โอเคนะผมน่าจะ quest นี้นะถ้าจำไม่ผิดนะทุกทุกหลายๆอาชีพก็ต้องไอ้ทำ quest เองหรือเปล่า quest 90นะถ้าผมจำไม่ผิดนะผม นี่นะก็ไป ที่ไหนวะ ทหารเหล็ก ตรงป่าใต้ทะเลแดนใต้นะผมไปเก็บมา7ชิ้นนะก็เดี๋ยวรอ ไอ้ buff ปาร์ตี้หมดค่อยไปทำละกันไอ้ปานี้เพราะยังไม่ได้ใช้นะยังไม่ได้เปิด skill เซียนนะก็เลยมาเปิดไอ้นี่ก่อนนะผมนี้ถ้าผมแปลไม่ผิดหรือว่าความเข้าใจของผมเนี่ยน่าจะแบบว่า มีโอกาสเพิ่ม damage ที่โจมตีครั้งนั้นนะเพิ่มขึ้น 40% นะผมของพลังป้องกันเหมือนยิ่งกันเยอะก็ถ้าติดปานี้ก็ตีแรงขึ้นนะโอกาสเกิดก็คือ 22% นะผมก็เลยมาอัพปานี้ก่อนนะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวก็ จะเอา skill ให้แต่ละตัวก่อนแล้วก็ผมจะมีเปิดผมมีเปิด skill ไว้นี่ด้วยครับเดี๋ยวน่าจะ รับสิทธิ์นะผม แต่104ไม่เปิดนะขี้เกียจนะเพราะว่าโอ้โห ใช้เงิน2 skill เนี่ยผมใช้เงินแบบไอ้นี่น่าจะ200กว่า M นะเปิด ไอ้นี่ใช้300นะก็500 M พอดีเปิด skill เซียนได้เลยนะผมก็เลยเปิดแค่108นะเดี๋ยวน่าจะ หารับสิทธิ์นะเพราะผมขี้เกียจปั้นสิทธิ์เองนะครับผมโอเคเดี๋ยวโอน skill ก่อนนะตัวที่1ได้แล้วนะมายืนเรียงก่อนเดี๋ยวงงนะ ตัวที่2นะครับ ปึ๊บ ก็มี skill มี ปานเซน1แล้วก็โสมหิมะพันปีนะผม มี M หรือยังตัวนี้ มี M ไม่พอว่ะชิบหายแล้วไง <laughs> ชิบหายลืมไปเลยน่าจะเปิดได้แค่เดี๋ยวเปิด M ไม่พอนะ M เปิดไม่พอเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเพิ่มนะอาจจะเปิดโสมหิมะพันปีไปก่อนนะเพื่อ ประหยัดโสมนะให้ยืนได้นานขึ้นนะเผื่อบางทีไม่ได้ใช้กล่องมังกรอะไรอย่างงี้นะผม โอเคตัวนี้ได้แล้วมายืนรอก่อน ตัวนี้นะมันโยนให้เลยได้ปะเนี่ย ปึ๊บ1 2 3โอเคตัวนี้เงินเหลือเยอะเลย ปึ๊บ โอเคได้แล้วมายืนก่อน ก็ตัวต่อไปนะครับมันจะติด delay ผมโยนให้เลยได้ปะเนี่ย1 2 3โยนได้โยนได้ จะไม่มีใครมาวิ่งเก็บตอนนี้ใช่ไหม <laughs> วิ่งเก็บนี่ฮาเลยนะ โอเค1 2 2 3ปึ๊บปึ๊บ3 skill 3ปานเยอะ skill อะไรวะแล้วก็ พินนะครับผม1 2 3ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ไอปานเซียนเนี่ยถ้าที่มันขึ้นอะไรเอ่ยเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมสามารถเอาเมาส์ชี้ได้เลยนะแต่ละอาชีพจะเปิดได้ไม่เหมือนกันนะเห็นไหม ให้ดูวงเล็บข้างล่างสุดนะว่าเราสามารถเปิดปานอะไรได้บ้างครับอย่างที่มันเขียนใช่ไหมเมคาเปลี่ยนทิศฟ้ากำเนิดโสมหิมะพันปียาอายุวัฒนะกระบี่ไร้คมนะผมเราก็สามารถเปิดตามนี้ได้เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเปิดได้แค่5ปานนะผมตามด้านล่างนะมันก็เขียนไว้แล้วนะ ก็ผมเลือกที่จะเปิดเป็น โสมหิมะพันปีก่อนนะอย่างอาชีพพินใช่ไหม พินก็จะเป็น เมคาเปลี่ยนทิศฟ้ากำเนิดโสมหิมะพันปีสมานแผลต่ออายุแล้วก็กระบี่ไร้คมนะเหมือนกันปะวะ อันนี้จะต่างกันตรงที่ยา จะต่างกันอยู่ที่อายุวัฒนะกับ สมานแผลต่ออายุนะครับผมชื่อจะต่างกันแต่ไม่แน่ใจว่าปาน ต่างกันหรือเปล่านะ แล้วก็ skill หู108เปิดอยู่ที่ 300M นะพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวฟาร์ม M ในถ้ำนะเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดนะ อย่างแรกที่จะเปิดเลยตัวแรกนะก็เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว M หน่อยเดี๋ยว M ไม่พอเฉยใช้อยู่โอเคใช้ 5M โอนไปให้15M แล้วกันเผื่อซื้อยา ปึ๊บ โสมนะผมปึ๊บโอเคแล้วก็อัพโสมเดี๋ยวถ้า ฟาร์มได้เงินอีก 100M ก็จะเปิดใน skill นี้นะค่อยๆเป็นค่อยไปนะเพราะว่าเราจะเล่นกันแบบยาจกนะ <laughs> ว่าเราสายฟรีนะผมก็ค่อยไปนะไม่ได้รีบนะก็จะแบบเล่นให้ดูว่าสายฟรีก็เล่นได้นะจริงๆผมก็ไม่ได้ฟรีขนาดนั้นนะซื้อแค่ กล่องบอร์ดอะไรอย่างงี้นะ <laughs> โอเคเปิดโสม ตรงนี้ตอนนี้เงินพอนะ โสมหิมะพันปีปุ๊บ แล้วก็อัพนะครับจะทำให้เราประหยัดโสมและยืนได้นานขึ้นนะ ทำไมนี้แปลกๆวะ เดี๋ยว มีอะไรผิดพลาด ทำไมนี้มัน อ๋อตัวนี้ผมเหมือนจะไปอัพไอ้ข้างหลังก่อนว่ามันเลย22ต่อ20อันนี้ก็เลยเต็ม22นะงงๆว่ะ <laughs> เบอร์อะไรวะเนี่ย โสมปุ๊บ แล้วก็อัพ แล้วก็ พินเงินไม่พอว่ะ ตัวไหนมีตัวนี้น่าอยู่ตัวนี้แบ่ง M ให้หน่อยนะ ต้องการอยู่ 50M เอาไป55เผื่อซื้อยาเอ้ยเอาไปหมดเลยแล้วกัน เอ้ยไม่ได้ตัวนี้ต้องซื้อ2 66โอเค แล้วผมเอาปานทวนผมซื้อมาเกินแล้วผมหยิบมาให้ทำไมเนี่ย <laughs> ปานทวนผมเผลอซื้อมาเกินนะส่วนปานพินผมน่าใจผมยังไม่แน่ใจว่าคำแปลมันหมายถึงอะไรนะเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลก่อนนะว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะ อันนี้ปานทวนเอาคืน ซื้อมาเกินนะ แล้วก็เปิดโสมโอเค เอ้าลืม <laughs> พี่น้องไปอัพหมดแล้วนะว่าจะต้องรีปานอยู่นะ quest รีปานก็มีปะ มีปะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปทำนะเนี่ยหลังจากบัฟตี้หมดนะช่วงนี้บัฟตี้ต้องเก็บ ก่อนนะเฮ้ยนี่มีคัมภีร์ด้วยอะเวล100นี่คัมภีร์อะไรเนี่ยคัมภีร์ skill เวล100ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เฮ้ยมีไอ ภารกิจ102อยู่นะเป็นโสมรีปานนะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าเขาห้ามอัพปานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละในเนี้ยที่ผมอัพไปแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าพินไม่ต้องอัพอันนี้ก็ได้หรือเปล่าให้โยนมา อัพของเซียนนะครับเดี๋ยวค่อยไปทำรีปานแล้วรอยังไม่รีบครับ โอเคเดี๋ยว แล้วก็ skill 108รอนะครับแล้วก็ส่วนของนะผมไปค้นเจอในคลังว่าผม มีชุด110บวก7กัน7นอก8อยู่นะมีตัวเดียวด้วยนะ <laughs> ก็เลยตัวอื่นก็เลยยังใส่ของเป็นเลเวล100อยู่นะครับส่วน ไอเทมนะผมก็จะใส่ประมาณนี้แหละเสื้อผมอาจจะไม่เปลี่ยนนะผมก็ มันกัน246ใช่ไหมของ110อันนี้กัน233ก็ต่างกันอยู่33หน่วยก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนมันเสียเยอะนะก็เลยคิดว่าชุดเนี้ยน่าจะไม่เปลี่ยนนะ ส่วนของกันนะผมอาจจะเปลี่ยนเป็นของ120นะตอนที่มัน120นะ ตอนนี้ก็ใส่ของเลเวล100ได้อยู่นะได้อยู่นะ แล้วก็อาวุธนะแผนไว้ว่าจะไปใส่ของ120เป็นของเซียน2นะครับผม เพราะว่าปานเซียน3เนี่ย ถามว่ามันดีไหมก็ดีนะผมปานเซียน2เหมือนจะเพิ่มอัตราการเกิดของปานนี้ปะมันเขียนว่าเวลาที่ใช้ skill เซียน ระดับ5ขึ้นไปก็คือเซียน up แต้มให้ครบ5แต้มมันจะ10/10ไง ใช่ปะถ้าอ่านไม่ผิดนะจะเพิ่มอัตราการเกิดผลของวิชา ก็คือไร้พ่ายศัตรูก็คือปานนี้นะเหมือนจะเสริมปานแรกปะถ้าแปลไม่ผิดนะงงว่ะมันเขียนงงๆนะ <laughs> ส่วนปานเซน3ถ้าตอนเซน3ก็เพิ่มมาอีกปานหนึ่งประมาณนี้นะจริงผมก็จะใส่เซน2ไปเลยนะสรุปก็คือเซน2ค่อยเปลี่ยนนะเป็นอาวุธเลเวล2แทนนะเน้นข้างนะเพราะว่าเราทุนน้อยต้องเน้นข้างนะก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้นะเหลือตัวหนึ่ง แผนตีทวนผมก็จะประมาณนี้นะตอนนี้ก็รีบดัน EXP ให้มันถึงเซียน2ให้ไวที่สุดนะเพราะว่ามันใกล้จะหมดกิจกรรมบัฟตี้แล้วไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่ากับมนทิน2เม็ดนะถ้าตีว่ามนทินเม็ดละ1เวลก็จะได้ประมาณ117 118หรือเปล่า น่าจะประมาณนี้นะ119 20นี่คือหนืดแล้วนะแค่ช่วงนี้ก็ฟาร์มเริ่มหนืดแล้วนะหนืดไม่พอนะผมฟาร์มข้างนอกเนี่ย EXP มันจะได้น้อยกว่าข้างในใช่ไหมในถ้ำนะแล้วในถ้ำหาที่โคตรยากเลยบอกไว้เลยไม่ใช่นี่หาที่หาที่โคตรยากเลยบางที่อ่ะมันมีมอน3ตัวก็จริงแต่ว่ามันวิ่งไกลครับระยะเกิดมอนมันห่างเกินอะไรเงี้ยโอกาสที่เราจะโดนปักธงสวนเนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อเสียของอาชีพที่ต้องวิ่งตีมอนนะครับ ก็จะแพ้ทางธนูนะเผื่อแบบบางเจอเกียนอะไรอย่างงี้วิ่งเข้ามาปักธงใส่หน้าเรานี่ก็ค่อนข้างโหดร้ายอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะแชร์ trick แล้วกันเป็นคลิปต่อไปผมจะมีแชร์เทคนิคสำหรับคนที่ไม่มีธงนะก็คือจะสามารถกันคนอื่นมาปักธงทับเราได้ระดับหนึ่งนะย้ำว่าระดับหนึ่งนะแต่ยังไงผมก็เชียร์ให้เล่นแบบมีธงดีกว่าอะไรอย่างงี้นะผมก็จะสะดวกกว่านะแต่ส่วนใครไม่มีธงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแชร์วิธีการป้องกันการโดนปักธงใส่หน้าละกันนะประมาณนั้นนะเดี๋ยวค่อยแชร์ทีหลังก็มันเทคนิคอะไรไม่ได้มากมายแต่ว่าไว้คลิปถัดไปนะผมก็จะประมาณนี้นะผมมาอัปเดตตีทวนนะผมก็จะไปได้ไกลแค่ไหนก็รอดูนะเป็นสายที่ไม่ได้เติมซื้อของอะไรเลยนะฟาร์มเงินเอามาหมุน ทำของนะครับส่วนชุดอะไรพวกนี้ก็มีคนโดเนทให้นะก็ขอบคุณมากเลยนะก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน